เออนั่งก่อนก็ได้ แจ้งโทรมาแล้ว แต่แป๊บหนึ่ง เชิญก่อนครับ
ก็ตามเอกสารที่ให้มานะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นมานานแล้วก็คือเป็นความที่ผิดกฎหมายจริงๆค่ะ
ออกหมายเรียก นะครับถ้าไม่มาตามนัดถ้ามีพยานหลักฐานที่จะ ยื่นคำร้อง
เสียศูนย์นะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดมามันไม่เป็นความจริงสักอย่างแล้วเขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงคนที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีสื่อในมือเลย
ครับ ใช่ มาฟังคุณแผน
ดูสิ่งที่เขาพูดว่ามันเป็นความจริงหรือว่า ต่อให้มันมีเบื้องลึกยังไงเราก็อยากให้มัน พูดกันออกมาให้หมดขอบคุณค่ะ
นะครับ โอเคนะครับสื่อมวลชนไม่ทราบจะยังไงต่อ
เออครับคุณกับครับ
เดี๋ยวก็สอบสวนปากคำร้อยเวรรออยู่ข้างล่าง
โอเคฮะเดี๋ยวข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในเรื่องของ อายุความ
ลูกมาอะไรไม่รู้ด้วย คุณยาย พนักงานบนเรือเหี้ยมากซึ่งตอนนั้นรถยุ่งกับงานศพคุณย่าอยู่ตรงนี้นะคะ รถก็เลยดูแล้วดู ไอจีแล้วก็ดูเขาอธิบายเสร็จแล้วรถก็บอกว่าบลที่พนักงานเหี้ยมากถ้า
อันนี้เป็นเริ่มต้น
อ่าอันนี้คือนี่ที่เขาเริ่มต้น
อันนี้คือ ไอ จี ที่เริ่มต้นด่า
ที่ เอ่อ
เราไม่เข้าเมน
ถ่ายรูปถ่ายรูปบนเรือ คือเรืออะไรถึงแม้เขาจะไม่เอ่ยชื่อแต่เขาก็ได้ถ่ายรูปบนเรือที่เขาใช้บริการลงไปใน ในในพื้น
สองภาพนี้คือโรส ไม่ไม่ได้รับการแชร์จากคุณชาลี
ไม่ได้รับ
เป็นสาเหตุที่ทำให้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ในทุกๆด้าน ทั้ง คำกล่าวหาที่ หลายเรื่องมากเลยค่ะ
แล้วก็เนี่ยเป็นอาทิตย์ถึงเราได้ได้ออกมา
ปัจจุบันโพสต์เหล่านี้ยังอยู่ไหมครับ
โพสต์เหล่านี้ลบทิ้งไปหมดแล้วค่ะ
ไปหมดแล้ว
เพราะว่าทางเงียบคือถ้าหนูไม่ออกมาทำอะไรเขาก็ยังคงนิ่งอยู่ถูกไหมคะ
ก็คือคิดว่าเอาลืมเรื่องกัน
นี่ก็คือก็ต้อง แจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคือรถก็ไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายอะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็เดี๋ยวให้ทนายคุยเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
เรื่องเพราะว่า
วันนี้เรามาด้วยป่ะฮะเราทนายมาด้วย
ทนายยังไม่มาค่ะเพราะคือมาแจ้งความเฉยๆเพราะเราไม่ได้ฟ้องอะไรก็คือแจ้งความเพราะว่ามันผิดพรบใช่ผิดพรบพรบคอมพิวเตอร์เพราะเขามีการแท็กหน้า
มาแจ้งไว้ก่อน ครับ เพื่อดำเนินคดีใช่ไหมฮะ
ไอ จี เราไปด้วยแล้วก็ด่า
มีรูปของคุณโรสใน ไอจี
ใช่คือเขาแท็กหน้าคือ ไอ จี เราไปเลยแคปแล้วก็ด่าเราใต้ภาพ
ครับ อ๋อคือเข้าไปแสดงความคิดเห็นใต้ภาพ
ใช่ค่ะ
อืม เอ่อ